แจ้งข่าวครับพี่น้อง ห้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตือนจะมีฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลาก จะอยู่ในพื้นที่ใดบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวจากช่องสีหมอก Channel ขอขอบพระคุณที่ท่านผู้ชมได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หากท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่าน ขอขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องสีหมอก Channel วันนี้ช่องสีหมอก Channel จะมาคาดการณ์สภาพอากาศจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา เป็นสภาพอากาศโดยรวมของประเทศไทยครับ พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดการณ์ในช่วงวันที่ ห้าถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา ประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังค่อนข้างแรง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนลดลง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อันหนึ่ง พายุโซนร้อนลูปิด ปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้ คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวไปทางเกาะไต้หวัน ในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยไม่มีผลกระทบโดยตรงกับลักษณะอากาศของประเทศไทยครับ ข้อควรระวังในวันที่ ห้าถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งอันดามัน ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย สำหรับชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ช่องสีหมอก หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านในการติดตามสภาพอากาศในพื้นที่ของท่านนะครับ ช่องสีหมอกขอขอบพระคุณ ข้อมูลจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา เว็บไซต์วินดี้ และ Google Earth หากทุกท่านอยากแจ้งข้อมูลปริมาณฝน หรือสภาพอากาศในพื้นที่ของท่าน ก็สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปได้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ